สวัสดีค่ะ มิ้ง DaoKaJai คิดถึงคุณผู้ชมจังเลย เลยจัดข่าวแซ่บชุดใหญ่ของเหล่าซุปตามาให้ได้อัปเดต ตอนนี้ก็พร้อมกระจายแล้วค่ะ
นี่แค่น้ำจิ้มเอามาเรียกน้ำย่อยก็จัดหนักจัดเต็มทีเดียวสำหรับซุปเปอร์สตาร์ตลอดกาลพี่เบิร์ดธงชัย ที่เมื่อวานนี้ได้โชว์ featuring กับเหล่าสาวสวยเสียงดีทั้ง ห้า คน ดาเอนโดรฟิน ลุลา นิวจิ๋วและชมพู่อารยา ในงานแถลงข่าวเปิดอัลบั้มและคอนเสิร์ต ขนนกกับดอกไม้ ตอน Secret Garden ฉลอง สามสิบ ปีแกรมมี่ ซึ่งคอนเสิร์ตนี้จะระเบิดความสนุกสุดมันขึ้นในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบ ตุลาคมนี้ค่ะ
รับรองว่าเพลงไหนขึ้นมาเนี่ยกระโดดได้ร้องได้เต้นได้ซึ้งได้หมดเลยครับเป็นเพลงของพวกเราเองในครอบครัวแน่นอนที่สุดครับ ครับต้องขอยืมคุณไก่วรายุทธมานะครับว่าอลังการแน่นอนครับกับแฟนพี่เบิร์ดคนใหม่คนนี้ ตั้งแต่ <laughs> คนนี้เขากลัวมากนะครับเรื่องร้องเพลงแต่ปรากฏว่าเขาไปร้องเพลงไปเรียนร้องเพลงเพิ่มด้วยออกกำลังเพิ่มด้วยจึงทำให้เขาร้องเพลงดีขึ้น
เออมันก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตเนาะที่ที่เราได้ได้มาทำงานกับพี่เบิร์ดแล้วก็เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วคือคงเป็นเรื่องที่คือบอกลูกบอกหลานอะ
เล่นเอาสาวๆทั่วประเทศอกหักกันไปเลยค่ะ เมื่อนักร้องพระเอกสุดหล่อปีเตอร์คอปไดเรนเดลจู่ๆประกาศกลางรายการหนึ่งว่าจะสละโสดจูงมือแฟนสาวนอกวงการ พลอยพลอยพันธ์สาวแอร์โฮสเตสคนสวย ที่คบหาดูใจกันมาหนึ่งปี แถมยังเป็นสาวไทยคนแรกที่หนุ่มปีเตอร์ได้คบหา ถึงแม้ว่าจะอายุห่างกันร่วม เก้า ปีแต่ก็ไม่เป็นอุปสรรค ซึ่งในช่วงเวลาสองทุ่มของวันนี้เองหนุ่มปีเตอร์จะเกี่ยวก้อยแฟนสาวพลอยแถลงถึงข่าวแต่งงานที่กำลังจะมีขึ้นในวันที่ ห้า ตุลาคมนี้ยังไงดาวกระจายก็ขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่ล่วงหน้านะคะ ทำเอานางเอกสาวมินพีชยากับเหล่านักแสดงพร้อมทีมงานกองละครซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะเมื่อคืนนี้ต่างพากันตื่นเต้นและ happy ฝุดๆเพราะเป็นครั้งแรกที่ได้นัดรวมตัวกันนั่งชมละครที่ลงจอ on air เป็นตอนแรกงานนี้ก็ทำเอาทุกคนหายเหนื่อยเพราะกระแสและ feedback ที่กลับมามีคนชอบและกดไลค์ให้ว่าฮากระจายมากๆ
เปิดมาวันแรกเนาะพวกเราก็มานั่งดูบรรยากาศด้วยกันวันแรกค่ะ ทั้งกองเลย
ตื่นเต้นมากก่อนละครจะมาใช่ไหมคะก่อนละครมาพวกเราทุกคนนั่งแบบใจจดใจจ่อพอละครมาทุกคนแบบเฮ้แล้วคนที่กรี๊ดดังที่สุดก็คือพี่หมีนั่นเอง
ดีใจก่อนลงก็มีโพสต์ ไอ จี แล้วก็มีไลน์ไปบอกครอบครัวแล้วก็ญาติๆค่ะ แล้วก็คุณแม่ที่ขอนแก่นกับคุณพ่อก็โทรบอกเพื่อนบอกญาติเต็มไปหมดเลยค่ะ ก็โปรโมทเต็มที่ค่ะ
หลังจากหัวเราะฉ่ำปอดไปแล้ว งานนี้สาวมินคงได้ฉ่ำจริงๆ เพราะตอนล่าสุดในละครซินเดอเรลล่ารองเท้าแตะก็โดนหนุ่มเป้อารักษ์แกล้งให้ซักผ้ากองโต ถึงขั้นต้องเปียกปอนจนฟองท่วมหัวทีเดียวค่ะ
หนาวใช่ไหม
หนาวมากค่ะ
หนาวว่าอยู่สวิสไหมฮะ
เออไม่ค่ะ
โอเค
<laughs> ไม่มีอะไรสู้สวิสได้ละ
ตกลงเมื่อกี้ใครปาแรงกว่ากันระหว่างมินกับเป้เราโดนโดนเยอะไหมเนี่ย
มินก็โดนเยอะค่ะ คือจริงๆเนี่ยไม่ได้มีแค่พี่เป้ค่ะที่ปาเนี่ยจะมีผู้ช่วยผู้กำกับด้วยค่ะ ทุกคนสนุกกันมากเลยค่ะ
ใช่ครับผม
อันนี้คือรู้สึกว่ามันมันก็แบบ feeling จริงๆอะไรอย่างเงี้ยว่าเราแบบใช่ประสบการณ์ที่ดีค่ะ ได้ซักบ็อกเซอร์ของพี่เป้อารักษ์ค่ะ
บ็อกเซอร์ตัวใหญ่ครับคงเป็นของพี่ปาทีละคน
เผลอแป๊บเดียวข่าวแซ่บช่วงแรกจบซะแล้วนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวกลับมาต่อยกสอง
ทีหลังอย่าใส่ส้นสูงมานะ
ทำไม
เวลาอยู่ใกล้ๆจะได้ยินเสียงหัวใจด้วยไง
เอกรักถูกเปลี่ยนตัวจากปีกมาร
รู้นะว่ารออะไรอยู่ ถ้าพร้อมแล้วไปแซ่บกันเลยกับข่าวชุดที่สองค่ะ
ได้ฤกษ์งามยามดีเช้าวันนี้สามตลกผู้จัดหน้าใหม่โกตีตั๊กบริบูรณ์และบอลเชิญยิ้ม ขอทำพิธีบวงสรวงละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้เรื่อง วิวาห์ป่าช้าแตก แถมงานนี้ยังจับคู่รักนอกจออย่างหนุ่มอ้วนรังสิตมาเล่นกับสาวแจมเนโกะจามอีกด้วยอะเจอคู่กันอย่างนี้มีเรื่องที่อ้วนแจมจะไม่ถูกสื่อกระแสถามความสัมพันธ์ว่า ตอนนี้เรียกแฟนได้หรือยังคะอ้วนแจม
ก็ผมว่าเราก็อยู่กันไปแบบนี้ดีแล้วครับผม
ก็ดูไปเรื่อยๆดีกว่า ก็น่ารักค่ะที่สุด
ทีหลังอย่าทีหลังอย่าใส่ส้นสูงมานะ
ทำไม
เวลาอยู่ใกล้ๆจะได้ยินเสียงหัวใจด้วยไง
เป็นอย่างเงี้ยตลอดอะ
อ้วนแจมยังกักเรียกแฟน แต่เจ้าบ่าวป้ายแดงตั๊กบริบูรณ์หนึ่งในทีมของผู้จัดเรื่องนี้ก็อัปเดตเรื่องฮันนีมูนแอนทายาทมาว่า
ก็น่าจะสิ้นปีครับผมสิ้นปีฮะไปแน่ๆก็จะไปหาคุณพ่อของเขาครับ ใช่ มาเลเซียครับผม
ครอบครัวจะสมบูรณ์นี่จะต้องมีทายาทนะ
ไม่ได้ ถ้าเกิดสุขภาพร่างกายทั้งสองคนแข็งแรงก็สามารถจะมีบุตรได้ครับผม
กะไว้กี่คน
หนึ่งคนก็พอแล้วครับผม
ถึงจะยังไม่มีละครคู่กันให้ได้จิ้นกันอีก แต่หนุ่มหมากปริญกับสาวมิ้นท์ชาลิดา ก็ควงคู่กันมาให้แฟนคลับ เอ็ม แอนด์ เอ็ม ได้ฟินกัน ในงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุด น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้เชลเฮลิกซ์ เอช เอ็กซ์ แปด ศูนย์ ดับเบิลยู ยี่สิบ สำหรับรถยนต์ Eco Car โดยเฉพาะแม่งานนี้หมากมิ้นในฐานะตัวแทนคนรุ่นใหม่ ที่มีไลฟ์สไตล์คนเมือง ก็ยังได้มาร่วมแบ่งปันประสบการณ์การใช้รถยนต์ Eco Car ให้ได้ฟังอีกด้วย
เพราะเดี๋ยวนี้ การไปไหนมาไหนมันก็ต้องเจอรถติดมลพิษภาวะโลกร้อน Eco Car เนี่ยเป็นตัวช่วยสำหรับยุคนี้
ผู้หญิงก็ใช้กันเยอะเพราะว่ามันเป็นรถคันเล็กอะค่ะแล้วก็ใช้ง่ายสะดวกสบายแล้วก็ที่สำคัญก็คือประหยัดน้ำมัน
ง่ายๆเลยก็คือทุกวันก่อนออกจากบ้านผมจะเช็ครอบไมล์ ใช่เวลาสตาร์ทเครื่องปุ๊บเนี่ยจะเช็ครอบรอบรอบกิโลเมตรนะครับผมเพื่อเพื่อพอถึงรอบปุ๊บเราก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
อาจจะเช็คบ้างค่ะ แต่ถ้าเกิดแบบว่า แบบถ่ายน้ำมันเครื่องอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่สะดวกก็คือจะเป็นคุณพ่อหรือว่าก็จะมีศูนย์ที่ดูแลไว้ใจได้แบบว่า
นี่
สะดวกสบายแล้วก็ครอบคลุม
ครับ
งงกันไปเลยค่ะสำหรับสาวเอกบุษกรที่จู่ๆก็งานเข้าโดนเมาส์แรงว่าถูกปลดกลางอากาศ จากบทนางเอกละครเรื่องปีกมาร